โอเคนะครับ ใน ขั้นตอนนี้นะครับก็มาดูการทำงานของ ChanUNee นะครับ ว่าทำงานลักษณะไหนนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดติดตั้งใน โทรศัพท์มือถือ Android ของเราแล้วนะครับ เราก็เข้าไป sign up นะครับ หรือว่าลงทะเบียน register นะครับกับเว็บไซต์ chanunee.com นะฮะ ซึ่งในนี้นะครับเราก็จะมี ให้กรอกนะครับข้อมูล นะครับที่จำเป็นสำหรับการเข้าสู่ระบบนะฮะ ในนี้ก็จะมี บริเวณนี้นะครับ sign up ก็ใส่ชื่อนามสกุลอีเมล username นะครับ password นะครับแล้วกดสมัครสมาชิกโอเคนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่ เว็บไซต์นะครับ มาที่เว็บไซต์ นะครับ chanunee.com นะครับ แล้วก็ทำการ ล็อกอินเข้าไปที่ ตัว เว็บไซต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ทำการ add device เข้าไปนะครับ device ID เราตั้งเป็นอะไรก็ได้นะฮะ นะครับ device ID นะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ สมมติว่าผม add ไปแล้วมี 2 device นะครับ โอเค ผมมีตัวนี้แล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรา add device เรียบร้อยแล้ว เราก็มากด setting นะฮะ เราก็กรอก username ที่เราได้มานะครับ นะฮะ ใส่เข้าไปนะครับ พร้อมกับ device ID นะฮะ ก็คือที่เรากรอกใส่เข้าไป นั่นเองนะครับ แล้วก็กด นะครับ setting นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม start เพื่อ ให้โปรแกรมมันทำงาน นะครับปึ๊บนะฮะ โปรแกรมก็จะทำงานอยู่ นะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็แค่มาเช็คว่า มีข้อมูลถูกส่งมาไหมนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ส่งมานะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากรู้ว่าตอนนี้เครื่องของเราอยู่ที่ไหนบนพิกัดนะครับ เปิดตัวนี้นะฮะ เราก็จะเห็นว่า ตอนนี้เครื่องของเราอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับ นี่คือ พิกัดของเครื่องเรา โอเคนะครับ ถ้า เรามีการเคลื่อนที่เปลี่ยนที่นะฮะ เปลี่ยนที่ไป พิกัดตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็ refresh ครั้งหนึ่งนะฮะ มันก็จะ feed ข้อมูลมานะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะรู้ว่าโอเค ตอนนี้เครื่องเราอยู่ที่ไหน โอเคนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันแรกนะฮะ ก็ กำลังพัฒนาเป็น เวอร์ชันตัวต่อๆไปนะฮะ โอเคนะครับ แอปนี้นะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าในครั้งแรกแล้วนะครับ ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องตั้งนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ โปรแกรมทำงานทันที นะฮะ เปิดเครื่องขึ้นมาโปรแกรมทำงานทันที นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเปิด GPS กับ เปิดตัว Wi-Fi หรือว่าตัว Edge หรือตัว 3G หรืออะไรก็ได้นะครับที่ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ รู้พิกัดของเครื่องเราได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ สำหรับ ฟีเจอร์หรือว่า ลูกเล่นอื่นๆนะครับ ที่อยากให้ทางเราพัฒนานะครับ ก็แนะนำมาได้นะครับ ทางเราก็จะพยายามพัฒนาขึ้นมานะครับ ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น prototype นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการใช้งาน App ChanUNee นะครับ โอเคครับ